บัวเกียงกับคุณยิ่งลักษณ์ก็แสดงความยินดีนะคะที่เพื่อนในรุ่นก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกนะคะแล้วก็มั่นใจว่ารุ่นนี้จะสามารถที่จะทำกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ค่ะ เพื่อนร่วมรุ่นบัวเกียงนะคะก็คือศิษย์เก่าโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยที่เชียงใหม่ในรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ร้องเพลงประจำโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะและแสดงความยินดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อนร่วมรุ่นได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นด้วยนางกุณธิราพึ่งรถเพื่อนร่วมรุ่นบัวเกียงเล่าว่าสมัยมัธยมนางสาวยิ่งลักษณ์มีบุคลิกโดดเด่นเป็นผู้นำมีน้ำใจและมีมารยาทเรียบร้อยจนได้รับรางวัลมารยาทดีเด่นได้รับเลือกให้เป็นกรรมการนักเรียนมาโดยตลอดก็เลยมั่นใจว่าจะสามารถนำพาประเทศได้ค่ะ
จนถึงตรงนี้เนี่ยท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะฝากอะไรหรือว่าจะ อะไรกับท่านบ้างในการบริหารประเทศชาติที่ถึงว่าว่าเพื่อนร่วมคนนี้จะให้กำลังใจอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะก็ฝากนี่หลายๆท่านคงฝากแล้วก็คงจะให้กำลังใจเพราะว่า เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ ดีใจที่เป็นผู้หญิงที่จะได้นำ นะคะเป็นบุคคลที่เป็นหนึ่งที่สุดในประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนดาบตำรวจประยูรปัญชนะเพื่อนร่วมรุ่นเบอร์เกียงอีกคนนะคะก็ส่งกำลังใจให้นางสาวยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีให้สำเร็จได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
เพื่อนๆก็ช่วยกันนะครับ พวกผมก็โทรประสานกับเพื่อนๆก็บอกต่อๆกันไปช่วยเป็นแรงใจช่วยเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังว่าขอเป็นกำลังใจให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ได้ประกาศไว้นะครับผมครับ
อยากฝากอะไรกับรัฐบาลชุดใหม่ครับหรือว่าสิ่งที่อยากให้ทำให้ประชาชนเป็นอันดับแรกก่อนนะฮะ
ครับก็ขอให้ทำหน้าที่ตามที่ได้ประกาศให้กับประชาชนไว้ครับเพราะว่า ประชาชนส่วนใหญ่เลือกเลือกท่านไปก็ฝากความหวังไว้นะครับอย่าให้ทำให้ผิดหวังนะครับ
นายมหวันกวังประธานรุ่นบัวเกียงบอกว่าศิษย์เก่าโรงเรียนยุพราชวิทยุพราชวิทยาลัยนะคะได้รวมตัวกันก่อตั้งชมรมศิษย์เก่ารุ่น ยี่สิบสี่ทับสองเจ็ด หรือว่ารุ่นบัวเกียงขึ้นเพื่อทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและยังรวบรวมศิษย์เก่าเพื่อจะติดต่อประสานงานระหว่างเพื่อนร่วมรุ่นหลังจากนี้ก็จะเชิญนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้มาเป็นประธานที่ปรึกษาของชมรมที่มีสมาชิกตอบรับแล้วกว่า สองร้อย คนจากทั้งหมดกว่า สามร้อย คน นอกจากนี้ก็ยังเตรียมที่จะ เลี้ยงฉลองแสดงความยินดีให้กับนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยด้วยค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีประเด็นการเมืองอื่นๆเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ